สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายฟาสเบ็ดออโต้เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องกันมาเล่นเกมอันบึ้งกือนะครับผมนาทุน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเนาะก็ bet หนึ่งร้อยนะครับมาขอจัด spin ไปเลยละกันนะครับตาม step เดิมนะครับเนาะลุยครับผม มาดูกันนะครับว่าสุ่มได้อะไรมากนะครับผมนะมับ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 โอเคถือว่าสุ่มได้ดีเลยนะครับเนาะเอาก็ แปด spin นะครับผมนะคูณทีละสามนะครับเนาะก็ถือว่าสุ่มได้ดีนะครับผมนะ ก็เสียงกบเสียงเขียดห้องแถวบ้านข่อยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ห้องเซลสะเลยนะครับผมนะเออ อันดับแรกก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับแล้วก็คนนอนยังไม่ทันตื่นเนาะครับพี่น้องเนาะอ้าวส่วนตัวข่อยก็เหมือนเดิมนะครับผมนะ หัวตะกลับมาจากใต้กบใต้เขียดใต้อึ่งเนาะครับเนาะ <laughs> เอ๋เขียดครับผมสวยพี่สวย คูณทีละสามครับผมตรงนี้ก็เอ๋เขียดครับผม <coughs> ตรงนี้ก็เอ๋เขียดครับผมหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับเนาะมาอีกก็ เอ๋เขียดครับผมนี่ละผมผมมักเล่นเกมอันนี้ย้อนมันเอ๋เขียดครับผม <laughs> ข้อดีของเกมลักษณะนี้นะครับผมนะถ้ามัน combo แล้วมันก็จะบวกตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ถ้ามัน combo เรื่อยๆเนี่ยก็เว้ยเบอร์ ลองเบิ้งเสลียวแล้วครับผมนะ นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวบางทีก็เอ๋เขียดครับผมแตกหมื่นหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยบางทีเอ๋เขียดครับผม เน้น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 นะครับผมนะ เออบังนี่บังไงครับพี่น้องเอ้ยบังนี่ก็หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับเนาะระดับซูเปอร์นะครับผมนะ คูณยี่สิบแปดรอแล้วนะครับผมนะอะไรมาก็ติมเคียงนะครับเนาะ เอาถ้าเปิดมาตั้งสี่ก็โล่งใจเลยนะครับผม <laughs> เปิดมาปังปังปังอย่างสี่ก็เอาละนะครับผมนะเอาบางทีมาอีกพี่น้องเอ๋เพียงครับผมสวยพี่สวย อืมอย่าจื้อนะครับผมนะ โอเคดอกนี้ก็ big win นะครับเนาะก็จบที่เท่าไหร่ฮึ จบที่สองหมื่นเจ็ดเลยนะครับผมนะ ก็ สองหมื่นเจ็ดแปดร้อยหวานเจี๊ยบเนาะครับเนาะเอาถ้ามาดีอย่างนี้นะครับผมนะก็ขอเพิ่ม bet เลยละกันนะครับผมนะ bet สองร้อยนะครับเนาะ จัด spin ที่มื่นหาครับผมลุย โอ้ยห้า scatter จะสุ่มได้อะไรเนาะคูณมาสวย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 ครับผมถือว่าเลือกได้ดีสุดๆเลยนะครับผมนะคูณทีละสี่นะครับดอกนี้นะครับแปด spin คูณทีละสี่นะครับเอาละ <laughs> เอาละมาที่นี่ เอา <laughs> ความหวังของหมู่บ้านเลยนะครับผมนะบ้างนี่นะครับเนาะ ก็ผ่านไปสองสาม spin แล้วนะครับผมนะก็ยังไม่ combo เลยนะครับผมนะ โอเคมาอีกสอง spin เนาะครับเนาะเอาได้อยู่ได้อยู่ แต่มันยังบ่ combo จักเทียเมียเออมาแล้วครับผม โอเคได้ spin เพิ่มอีกแล้วนะครับผมนะเอาล่ะ <laughs> คนละสั่งหลายที่เอาล่ะ <coughs> ขออภัยทีนะครับผม เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น <laughs> มาแล้วครับพี่น้องเอ๋เกี่ยวกับผมนึกว่าจะได้แค่หกสิบนะครับผมนะ ถ้าได้หกสิบนี่หน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับผมบอกเลยเลยนะครับ เอามาแล้วครับผมดอกนี้ก็ <laughs> ไปหนึ่งทีนะครับเนาะ ได้ spin เพิ่มอีกหนึ่งเทือนะครับผมนะเอาละ โอ้สุ่มสุ่มได้ดีกว่าบางหันนี่หลายเด้ เอาดอกนี้เอ๋เกี่ยวกับผมสวยพี่สวย ถือว่าถือว่าสุ่มสุ่ม scatter ได้ดีกว่าอันโบนัสรอบแรกเด้พี่น้องนะครับ แล้วก็ bet สองร้อยนะครับ bet ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับผมนะ แต่มันบ่แตกครับผมพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับผมตรงนี้ก็เอ๋เพียครับผมสวยพี่สวย มาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยบางนี้ก็เอ๋เพียครับผม <laughs> ถุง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 โอ้ถุงทองมามานะครับผมนะ โอเคบางนี้ก็เมกาไปหนึ่งทีนะครับผมนะเอาหมื่นสามแล้วนะครับ ก็ลุ้นทุนคืนก่อนนะครับอันดับแรกนะครับจังหวะนี้ อุ้ยบ่ได้ครับผม โอ้ยเจ๋งครับพี่น้องบางนี่เจ๋งโคลัวนะครับผมนะจบที่หมื่นสามนะครับเนาะ เอาไหนดีล่ะซ้ำบ่อ่ะซ้ำอีกสักทีละกันนะครับผมนะอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับก็มีกำไรอยู่นะครับผมนะ อุ้ยโอ้ยสุ่มได้ขี่ให้เทพี่น้อง <laughs> คูณทีละสองนะครับกับเก้า spin นะครับเนาะอืม โอ้ถ้าสุ่มสุ่มเกมบึ้งกือนะครับผมบอกได้เลยนะครับผมนะถ้า ถ้าถ้าสุ่มได้ตัวคูณทีละสองทีละสามขึ้นจังเสียครับผมดีครับผม spin สามมันครับผม เดี๋ยวมันที่มาบวกในเกมให้เฮาต่ออีกนะครับผมนะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย combo อย่างนี้ combo อย่างนี้ดอกนี้ก็เอ๋เกี่ยวกับผมหวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องเอ้ยบางทีก็ เอ๋เกี่ยวกับผม บอกได้เลยนะครับตัวจากนี้กำไรล้วนๆนะครับผมนะเอาเลยแปด spin นี่กำไรล้วนๆนะครับ เอ๋เกี่ยวกับผมเฮ้ยพี่น้อง คูณไหลครับผมคูณไหลครับผมว้ายบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ <laughs> คูณไหลครับผม คูณไหลนะครับผมนะเอาไม่ก็เอ๋เกี่ยวกับผมเนี่ยมัน มันก็จะได้ spin เพิ่มเรื่อยๆนะครับผมนะ ขอให้ขอสุ่มไปแล้วไม่ได้ตัวคูณจะคูณเทละสองคูณเทละสามเนี่ยเสียครับผมดีครับผมหมายอีกแล้วครับเอ๋เกี่ยวกับผม คูณไหลนะครับคูณไหลนะครับอย่างนี้นะครับว้ายเอ๋เกี่ยวกับผม กูแตกจนเหนื่อยนะครับผมนะเอาเอ๋เกี่ยวอีกครับผม คูณไหลครับผมคูณไหลครับผมอย่างนี้นะครับผมนะ เอ้ยระดับซูเปอร์ไปอีกแล้วเนาะครับเนาะแตกไปสามหมื่นหกแล้วครับผม หนักๆเน้นๆนะครับผม มาอีกแล้ว ไปอีกหนึ่งทีนะครับเนาะ มาอีกแล้วเต็มเคียงครับผม เฮ้ย combo อย่างนี้ก็ เต็มเคียงครับผมเฮ้ย combo อย่างนี้ก็เรียบร้อยเต็มเคียงครับผม เฮ้ยเจ็ดหมื่นไปแล้วครับผม <laughs> โอ้ยบางไงครับพี่น้องเอ้ยซูเปอร์หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับเนาะ ว้ายคูณไหลจังสี่ก็ร้องเมืองเสร็จแล้วครับผม เอาว้าวจอย <laughs> เฮ้ยเกือบแสนเนี่ยนี่ เจ็ดหมื่นไปแล้วเด้อเนี่ยพี่น้อง ปาด มาอีกแล้วมาอีกแล้วเต็มเกียร์ครับผมนี่สปินได้เพิ่มอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วเต็มเกียร์ครับผม มีแต่บังใหญ่ๆมีแต่บังใหญ่ๆนะครับบังนี้ก็เต็มเกียร์ครับผม โอ้ยอะไรมาก็เต็มเคียงนะครับผมบอกเลยเลยนะครับเนาะตัวคูณไหลจังซี่ครับผมระดับซูเปอร์อย่างเดียวเลยนะครับผม เอาสี่สปินนะครับคูณสามสิบเก้าล้ออยู่นะครับเนาะมาอีกแล้วบางนี้ก็เต็มเกียร์ครับผม บอกได้คำเดียวนะครับผมนะอะไรมาก็เต็มเคียงนะครับเนาะ ใกล้ฮอดคูณเอาฮอดคูณหาสิบไปเลยเปีย <laughs> โอ้คากิลีเอาเหลืออีกหนึ่งสปินเนาะครับเนาะ โอ้ยเบิดแล้วนะครับผมนะก็จบที่เก้าหมื่นนะครับผมนะโอ้ยบักได้หวานเจี๊ยบเลยครับพี่ดอกเอ้ยได้จักเท่านะครับผมนะคำนวณให้ผมเนี่ยนะครับผมเนาะ โอเคครับผมก็แตกแสนเรียบร้อยนะครับทุน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเนาะก็บอไปต่อแล้วนะครับผมนะก็ขอเศร้าเศร้าเปียวพอเลยละกันนะครับผมนะก็ถือว่าโหดร้ายมากนะครับไปได้เราก็แยกย้ายกันดีกว่าเนาะไปไปไป